Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Keep my head up when I act, head up, that's a fact. Never looking back, I'ma keep myself on track. Keep my head up, staying strong, always moving on. Feel I don't belong, tell my thoughts to move along. Push myself to be the best, die with no regrets. Live with every breath, see my message start to
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีอีกครั้งนะคะแล้วก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะสำหรับเราที่นี่
ครับผม เรา ร้านรถดีสีคิ้วครับพี่มีของดีมาฝากกันอีกแล้ว
อ่า ห่างหายกันไปสักช่วงเวลาหนึ่งเนาะมิตรเนาะวันนี้
ใช่พี่อ่า อ่าตอนนี้มีรถเข้ามาพี่
ใช่
อ่าเราเลยมาทำคลิปให้พี่ๆน้องๆได้ดูกัน
เลิศ เลิศราคาเลิศโปรโมชั่นเลิศ
ใช่ครับ ใช่พี่
โอ้โหสุดยอดนะคะทุกคนวันนี้นะคะ
อ่า
เราสองคนนะคะจะนำคลิปดีๆนะคะ
ใช่ครับพี่
สาระดีๆและสิทธิประโยชน์ดีๆ
อ่า ใช่ครับ
มามอบให้กับทุกๆคนนะคะ ที่เป็นลูกค้าของเราร้านรถดีสีคิ้วนะคะ
ใช่ครับผม รอฟังได้เลยนะพี่
ทั้งลูกค้าเก่าลูกค้าใหม่
ใช่ครับพี่
ใครที่เคยมาใช้บริการเราแล้วหรือว่าจะเป็นลูกค้าใหม่เราทุกคนเคยเข้ามาชมคลิป
อ่า ครับพี่
หรือว่ายังไม่เคยเข้ามาดูเพิ่งเข้ามาดูวันแรก
อ่าใช่พี่
วันนี้นะคะ
ครับ
บอกเลยว่าคุ้มสุดคุ้มนะ
ของดีไม่ได้มีมาบ่อยๆพี่อ่าต้องบอกคำนี้ก่อนเลย
ใช่ ใช่เพราะเราเพราะเรามีมีสิ่งดีๆมามอบให้รับประกันว่าดูแล้วมันเกิดประโยชน์
อ่า ครับผม ใช่ครับ
ได้ประโยชน์ตรงเนี้ยกลับบ้านไปเยอะ
อ่าเดี๋ยวจะรู้ว่าได้ประโยชน์ยังไงนะพี่นะ
คุ้มสุดคุ้ม คุ้มสุดคุ้มนะ กับโปรดีๆสองคันนี้อ่าสองคันนี้นะคะ
อ่า ใช่ครับพี่
วันนี้เรามี
อ่า
มาให้คุณลูกค้าทุกคนได้ชม และได้ฟังเนาะเออราคาดีๆรถดีๆ
ครับพี่ อ่า
คุณภาพดีๆเนาะ
ครับผมเดี๋ยวเรานำเสนอตัวรถกันเลยพี่อ่าเริ่มจากคันสีเทากันเลย
อ่า รุ่นอะไรมิดอ่ะรุ่นอะไร
อ่าเริ่มต้นกันที่สีเทาคันนี้นะครับอ่าเป็น Toyota Revo นะครับผมเป็นเครื่อง สองจุดสี่ นะครับพี่เป็นสี่ประตูเนาะอ่าเป็นตัว
อ่า
E ครับผมปี สองพันสิบเจ็ด
นี่
ครับผม
มีมาให้ทุกคนได้ไปใช้งานกันแล้วนะคะสำหรับตัวนี้เป็นกระบะ
อ่า ใช่ครับ
Hilux Revo เป็นสี่ประตูนะคะ
ใช่ครับพี่
ทุกคน
อ่า
เป็นสี่ประตูนะคะ เป็นตัวเตี้ยเด้อบอกก่อนเป็นเตี้ยนะคะ
ใช่ครับ ใช่
ไม่ใช่ Prerunner นะ
อ่า รับประกันรถเดิมเลยนะพี่คันนี้
สุด
เดิมล้อเดิมอะไรเดิมทุกอย่างนะพี่เนาะ
อ่าเราคัดสรรมาเพื่อการนี้โดยเฉพาะนะคะเพื่อมาจัดโปรเลย
ใช่ครับผม อ่าเดี๋ยวเราจะบอกโปรช่วงท้ายนะพี่อ่าโอเคคันต่อมาครับผม
อ่าอ่ะเดี๋ยวไปอีกคันนึงมิดคันนี้ อันนี้สีบอลเงินนะคะ
อ่า
อันนี้สีขาว
อ่าคันนี้จะเป็นสีขาวครับผมอ่าเป็นปี สองพันสิบแปด ครับคันนี้นะพี่จะใหม่กว่านั้นปีนึง
อืม ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อ่าจะจะแตกต่างตรงกระจังหน้าพี่เขาเรียกกระจังหน้าตอนนี้จะได้สีดำ
ใช่ ใช่ใช่ ใช่
ตอนนั้นเป็นสีเงินครับพี่
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็จะดูหล่ออีกแบบหนึ่ง
ใช่
อ่าเป็นเครื่อง สองจุดสี่ เหมือนกันเป็นสี่ประตูตัวเตี้ยเหมือนกันครับผม
อ่านะคะ อ่าคันนี้เป็น Toyota Hilux Revo Double Cab สี่ประตูนั่นเองนะคะ
ใช่ ครับผม
เครื่องยนต์ สองพันสี่ร้อย ซีซี รุ่นปีสองพันสิบแปด
ครับ
คันนี้ปี สองพันสิบเจ็ดเอออ่ะ
สิบเจ็ดใช่พี่อ่าห่างกันปีเดียว
ราคานี่บอกเลยว่าเลิศใครที่เข้ามาดูนะคะทุกคน
ใครได้ยินแล้วจะขนลุกพี่ อ่าโปรโมชั่นและราคาใครได้ยินต้องขนลุกเลย
ต้องขอบคุณเจ๊หนูและเฮียโจนะคะขอบคุณหน่อยมิตรขอบคุณค่ะนะคะ
ใช่ครับ ขอบคุณครับ <laughs>
ที่ให้โปรดีๆเรามามอบสินค้าดีๆคุณภาพดีๆให้กับลูกค้าในวันนี้เพราะว่าเฮียเราตั้งใจให้มาจัดโปรให้ให้ลูกค้าทุกคนเลยนะเพื่อให้ลดราคาถูก
ครับผม ใช่พี่ ใช่ครับ อืม ใช่พี่
แล้วก็ใช้ตังค์อ่ะไม่ใช้เลยอะเอาเฉลยไม่ต้องใช้ตังค์ในการออกรถนะ
อ่า ไม่ไม่ต้องใช้พี่เออ เพราะอ่าด้วยเศรษฐกิจด้วยพี่เนาะ
เออ โปรนี้เป็นโปรเดือนพฤษภา
ใช่ครับ หมดเขตสิ้นเดือนพฤษภาครับผม
เฉพาะเดือนพฤษภานะคะเฉพาะเดือนพฤษภานะเรามีโปรดีมาแจกแล้วนะคะเอาเดี๋ยวเข้าเรื่องเรื่องราคามิตรเข้าเรื่องเรื่องราคา
อ่า อ่า ครับผมขอ เปิดราคาเท่ากันเลยนะพี่
เออเอาให้เท่ากันเฉลี่ยถั่วเฉลี่ยเท่ากันปีสิบเจ็ดกับปีสิบแปด
อ่ะ โอเคมีแค่สองคันสุดท้ายนะครับ
เออใครมาก่อนมีสิทธิ์ก่อนจองก่อนได้รับสิทธิ์ก่อน
อ่า ใช่พี่สี่ประตูมีแค่สองคันนะพี่นะ
นะ เอออ่า
อ่าขอเปิดราคาที่ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันบาทเท่านั้นเองครับ
ว้าว บอกเลย
อ่าโอ้โห
เยี่ยม
และโปรโมชั่นของทางร้านเราก็คือฟรีดาวน์ทุกอาชีพนะพี่
นั่นฟรีไปอีกนะคะ
อ่า ทั้งสองคันเลยนะครับ จะได้ฟรีดาวน์ทุกอาชีพ
อ่าย้ำนะคะคันนี้เราขายตรงที่ ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน นะคะทุกคน
ใช่ครับพี่
เราให้สิทธิ์ลูกค้าทุกคนฟรีดาวน์ทุกอาชีพ
ครับผม
ฟรีดาวน์ยังไงนะคะเดี๋ยวอธิบายก่อนฟรีคือฟรีทุกๆค่าใช้จ่ายออกรถใช้เงินศูนย์บาทนะคะ
ครับ ใช่พี่
ฟรีประกันภัยรถยนต์ชั้นหนึ่งนะคะทุกคนฟรีค่าโอนทะเบียนฟรีค่าจัดไฟแนนซ์
อ่า ครับ ครับผม
ฟรีเงินดาวน์โอ้โหก้าวมานี่
ฟรีทุกอย่างพี่
บอกเลยไม่ต้องจ่ายตังค์
เออ สำหรับแค่สองคันนี้เท่านั้น
บอกนะว่าพฤษภาคม
อ่า ใช่ครับหมดเขตสิ้นเดือน
เป็นโปรของเดือนนี้ซึ่งเฮียและเจ้เรานำโปรนี้
ใช่ ครับ
ต้องการมอบสิ่งดีๆให้คุณลูกค้าเลย
แต่ต้องบอกก่อนนะพี่ ถ้าโปรฟรีดาวน์แบบเนี้ย อาทิตย์เดียว
หมดเร็ว หมดเร็ว
ต้องบอกก่อนนะครับแค่อาทิตย์เดียวเท่านั้นนะครับ
รีบนะคะ กติกาง่ายๆคือฝากชื่อและเบอร์โทรเข้ามานะคะทุกคนฝากชื่อและเบอร์โทรเข้ามานะคะเดี๋ยวเราจะมีเจ้าหน้าที่เนี่ยติดต่อกลับ
ใช่ครับพี่ ใช่ครับผม
ให้ข้อมูลคุณลูกค้าถ้าไม่เข้าใจเนาะถามกันเข้ามาได้ว่าอาชีพอะไรซื้อได้นะคะอาชีพแบบไหนซื้อได้เอกสารใช้อะไรบ้างนะคะแต่เราย้ำอีกรอบนะซื้อได้ทุกอาชีพ
อ่า ใช่ครับ ครับพี่ ใช่ครับ
นะ
ฟรีดาวน์กันไปเลย
อาชีพใดๆก็ซื้อได้นะคะใดๆที่ต้องการหรือลูกค้าต้องการแบบไหน
ครับพี่ อ่า ขอเพียงคุณลูกค้าเดินเข้ามาในร้านบอกว่า
เออ
อ่า ผมดูคลิป อ่า เป็นกระบะฟรีดาวน์
เออ
อ่า เดินเข้ามาได้เลย
ฝากชื่อกับเบอร์โทรมาก็ได้เออถ้าเกิดไม่เข้ามาเนาะไม่ว่างหรือเรามีบริการดีๆอะไรบ้างวะมิตร
ใช่ครับ อ่า อ่า บริการดีๆก็คือ ส่งรถให้ลูกค้าดูถึงที่อ่า
เออ
อ่า ลูกค้าบอกว่าอยู่ที่นั้นที่นี่นะพี่นะ บอกว่าอยากดูรถ
ใช่
อ่า อยู่ใกล้ๆ อ่า ระยะทางเราได้ประมาณกี่กิโลพี่
ไปให้ได้เป็นร้อยกิโล
อ่า โอเคครับผม
อืม
ประมาณร้อยกิโลนะพี่
เราจะให้บริการคุณลูกค้าทุกคนทุกที่ที่ให้เราไปขอให้เปิดใจ
ครับพี่ ใช่ครับ
ใช้บริการเราเลือกเรา
อืม ครับ
เราขอเป็นตัวเลือก <laughs> เราขอเป็นตัวเลือก
อ่า ก็ลองติดต่อเข้ามาดูบอกว่า อ่า ผมสนใจเป็นสี่ประตูตัวเนี้ยที่ฟรีดาวน์แบบเนี้ยนะพี่
เราให้บริการคุณลูกค้าได้ถึงสามรอบ
อ่า ใช่ครับ
รอบที่หนึ่งเอารถไปให้ดู
ใช่ครับ
รอบที่สองไปเซ็นสัญญาถึงที่รอบที่สามส่งมอบรถไปอีกโอ้โหเลิศ
ครับ อ่า บอกเลยนะว่าฟรีทุกอย่างและบริการทุกอย่าง
ใช่
อย่างประทับใจ เดี๋ยวดูข้างในกันนิดนึง
อ่าคันนี้นะคะ
อ่า
ปีสองพันสิบเจ็ด
ใช่ครับพี่ อ่าข้างในก็จะเป็นเบาะผ้านะพี่อ่า ก็จะมีโหมดให้สองตัวก็คือจะเป็นโหมด Eco แล้วก็ Power Mode
อืมใช่ เครื่องยนต์สองพันสี่ร้อย
ครับผม
ซีซีพวงมาลัยเนี่ยเป็นพวงมาลัยฟังก์ชัน
ใช่ครับ
multi เนาะทุกคน
ครับผม
ระบบเกียร์ธรรมดา
อ่า
ข้างในเนี่ยค่อนข้างสวย เบาะเนี่ยเป็นเบาะผ้าสีดำเนาะ
ใช่พี่ ครับ
อ่า คอนโซลหน้าเนี่ยไม่มีรอยแตก
คอนโซลหน้าก็จะเป็นอ่า
รับประกันนะคะ รับประกัน
สีดำสวยๆแบบนี้เลย
อ่า รับประกันนะคะว่าสวยจริงๆ
ใช่ครับ
เป็นสี่ประตูนะคะ
อ่า
ทุกคน พิกัดดูรถได้ที่
ร้านรถดีสีคิ้วครับผมอ่าตรงข้ามศูนย์โตโยต้าครับผมเข้ามาได้เลย
เอออ่ะ อ่ามาไม่ถูกนะคะ ทุกคนโทรถามทางเราได้นะคะ
ครับผม
คันนี้นะคะ รุ่นปี สองพันสิบเจ็ด เป็นสีบรอนซ์นะคะ สีบรอนซ์เงิน
ครับ
ส่วนอ่าคันนี้รุ่นปี สองพันสิบแปด เป็นสีขาวนะคะ
ใช่พี่
ทุกคน ใครอยากได้สีไหนเลือกได้เลย
อ่ะเดี๋ยวเราดู ดูภายในคันสีขาวนิดนึง
มีมาให้เลือกวันนี้นะคะ
นี่ครับผม
สองเฉดสีนะคะ ทุกคน อ่า ข้างในเนี่ย ออปชั่นคล้ายๆกัน
ใช่พี่อ่า
นะเออ ออปชั่นคล้ายๆกัน เบาะเนี่ยเป็นโทนแบบเบาะผ้าสีดำ
ใช่พี่
เหมือนกันคอนโซลหน้าเครื่องเสียงแอร์
ครับ เหมือนกันทุกอย่าง
อ่า ระบบพวงมาลัยฟังก์ชัน multi
ใช่ครับพี่
ใช้งานได้ปกติ
อ่ามีโหมดให้เหมือนกัน
นะคะ อ่า เบาะข้างหลังก็ค่อนข้างสวยค่ะ
ครับผม
ทุกคน
ต่อมาก็จะเป็นด้านหลังพี่ด้านหลังก็จะมีอ่า
เบาะข้างหลังก็สวย
ที่วางแก้วน้ำให้สองที่เหมือนกัน
อ่า เหมือนกันนะคะเหมือนกัน
อ่า
สองคันนี้แตกต่างกันตรง
ใช่พี่
เอ่อ สี แล้วก็ปีรถนะคะ ทุกคน สีกับปีรถนะทุกคน เอาเดี๋ยวเรามาย้ำเรื่องโปรใครถึงก่อน
อ่าได้พี่
เห็นก่อน
ครับผม
คือได้รับสิทธิ์ก่อน
ใช่พี่
เออใครที่กำลังมองหารถกระบะสี่ประตูครอบครัว
ครับ
ไว้ใช้แบบไม่ต้องออกรถไม่ต้องจ่ายตังค์สักบาทเนาะ
ใช่พี่
แวะมาที่นี่เลย
ร้านรถดีสีคิ้วอ่าอยู่ติดถนนมิตรภาพนะครับผมตรงข้ามศูนย์โตโยต้าครับ
อ่า กติกาง่ายๆนะคะ ทุกคน
อ่า
ใครที่ดูคลิปคลิปนี้ฝากชื่อกับเบอร์โทรมาให้แอดมินเพจเราเดี๋ยวเราจะมีแอดมินเพจเนี่ยคอยตอบกับคุณลูกค้าทุกๆคำถามนะคะ
ครับพี่ ใช่ครับ
ที่คุณลูกค้าเนี่ยอยากทราบ
ครับ
อาชีพอะไรซื้อได้บ้างเอกสารใช้คือคำถามพวกนี้คือ
อ่า รายได้เท่าไหร่อ่ะ
ถามเข้ามาได้ เรายินดีให้คำตอบนะคะ
ใช่ครับพี่
ทุกๆคำถามที่ถามกันเข้ามาหรือรายได้เท่าไหร่
ครับ ครับผม อ่า
เงินสดอะไรซื้อได้หมดเลยนะ
ซื้อได้ครับ
เออคือทุกอาชีพ
ขอแค่ปรึกษากันนะพี่
ใช่ ขอให้ปรึกษาฝากชื่อกับเบอร์โทรเข้ามานะคะ
ได้
ย้ำนะคะ จองก่อนมีสิทธิ์ก่อน
ใช่ครับ
หมดแล้วคือหมดเลย โปรนี้เป็นโปรของเดือนพฤษภานะคะทุกคน
ใช่ครับพี่
เดี๋ยวเราจะขายก่อนนะ เตือนนะ ย้ำแล้วนะ
อ่า ย้ำว่าฟรีดาวน์ทุกอาชีพนะพี่นะ
ใช่ คลิปนี้มันอาจจะมีประโยชน์กับใครหลายๆคนหรือใครหลายๆคนอยากได้ก็รีบมันเข้ามาเลยบอกเลยว่าเดือนที่แล้วที่เราจัดโปรเนี่ย
ครับผม ใช่ครับ อืม
วิ่งชนกันนะ
ใช่พี่
เออจองเข้ามา
เดี๋ยว <laughs> ใช่ครับ
จองเข้ามานะขายสนุกเลยนะเอออ่ะ
อืมเดี๋ยวเราฝากช่องทางการติดต่อนิดนึงนะพี่
อ่าอ่าช่องทางการติดต่อของร้านรถดีสีคิ้วเรานะคะ
อ่า ก็จะมีเป็นเบอร์โทรครับ ศูนย์ แปด ศ ศูนย์ หนึ่ง หก หก เจ็ด สอง สอง ห้า ครับผมอ่าเป็นเบอร์ฝ่ายขายที่ร้านครับ
ค่ะ อ่าฮะ
อ่าหรือจะเป็น Facebook ก็รถดีสีคิ้วครับผมสามารถ search ใน Facebook ได้เลย หรือจะเป็นเว็บไซต์ก็ รถดีสีคิ้วโคราช ดอท คอม ครับผมอ่าเราจะมีรถทุกคันทุกแบบ
อ่า อ่า
อ่าไม่ว่าจะเป็นกระบะบรรทุกหรือว่าตอนเดียวนั่นเอง
ใช่ตอนเดียวเราก็มีหลายคันตอนนี้
อ่า หรือจะเป็นตู้ทึบก็มีพี่อ่าในเว็บเราลงให้ท่านได้ดูหมดเลย
ใช่ใช่กระบะสี่ประตูอ่ารถเก๋งกระบะแคปหลายแบรนด์หลายยี่ห้อ
ใช่ ครับผม
ให้ทุกคนได้เลือก
ใช่ครับ
คัดสรรกันหรือจะแวะเวียนเข้ามาดูที่เต็นท์ก็ได้
ใช่
หรือถ้าใครอยากดูรถร้านเราหลายๆคันดูได้ผ่านช่องทางไหนได้ดูรถหลายคันก็เว็บไซต์ไง
ครับ อ่าเว็บไซต์ใช่
เออง่ายๆเลยเนาะ
รถดีสีคิ้วโคราช ดอท คอม ครับผม
ใช
search ได้เลย
่ เว็บไซต์ของเราก็คือรถดีสีคิ้วโคราชดอทคอมนะคะทุกคน
ครับผม หรือใครอยากดูคลิปของพวกเรา
เอออยากดูคลิปเข้าไปดูใน YouTube
อ่าก็จะมีช่องทาง YouTube ครับผม
นะคะเออ
รถดีสีคิ้วเหมือนกัน
จะได้เจอเราสองคนถ้ายังไม่เบื่อหน้ากันเนาะเออเอาเข้าไปดูเราจะมีหลายอาจจะมีขายไปแล้วบ้างหรือยังไม่ขายบางทีแบบที่เราทำคลิปไปแบบโปรดีๆแบบลูกค้าจับจองเราก็ขายไปอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่ครับพี่ <laughs> ครับผม อ่า อ่า ใช่พี่ อืม ก็ลองโทรสอบถามเข้ามาดูพี่
หรือ ลูกค้าดูแล้วอยากได้รุ่นอื่น
ครับ
ที่ค่างวดไม่หนัก
ใช่พี่
เนาะอ่าก็ทักทายกันเข้ามาบอกกล่าวได้นะคะอ่านะคะทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะคลิปดีๆสาระดีๆของร้านรถดีสีคิ้วเรานะคะที่บอสใหญ่เราตั้งใจจัดโปรให้กับทุกๆคนลูกค้าทุกคนในวันนี้เพื่อได้สินค้าดีๆคุณภาพดีๆนะคะรถปีใหม่ๆ
อ่าลองลองสอบถามเข้ามาดูเนาะ ครับผม ครับ ใช่พี่ ครับ ครับพี่
นะคะไม่เก่าไม่ได้แย่นะเออนะ
ใช่ต้องบอกว่ารถปีใหม่เลยแหละสิบเจ็ดสิบแปด
ได้ไปใช้งานกันเนาะ ในราคาที่อ่าโปรสุดๆเลย ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน
ครับ
นะคะ
ใช่ครับ
ผ่อนชำระตรงที่ หนึ่งหมื่นสามร้อย
ครับผม
เจ็ดปีนะคะ หนึ่งหมื่นสามร้อยเจ็ด ปีนะคะคือค่างวดนะคะประกันภัยรถยนต์ชั้นหนึ่งนะคะทุกคนค่าโอนทะเบียนค่าจัดไฟแนนซ์นะคะอ่ะตัวเนี้ยเราแถมให้ลูกค้าหมดเลยนะคะ
ครับ ใช่พี่
ไม่ต้องจ่ายตังค์
แถมเอารถออกไปให้ดูอีก
ย้ำ เอารถไปให้ดูอีกไปเซ็นสัญญาไปส่งรถอีกย้ำว่าไม่ต้องจ่ายตังค์ไงมิตร
เออใช่พี่ ใช่ครับ ก็บอกแล้วว่า
ใครดูแล้วไม่อยากได้ก็บ้าแล้วนะเออ
แล้วคุณจะรู้ว่ารถดีมีจริงครับผม
ใช่ใช่ที่นี่
<laughs> ร้านรถดีสีคิ้วครับผม
<laughs> โอเค
อ่ะยังไงวันนี้ต้องลากันไปแล้วนะพี่
อ่าค่ะเดี๋ยวสำหรับคลิปหน้านะคะใครที่กำลังมองหารถกระบะตอนเดียวนะคะรถกระบะตอนเดียวนะคะไว้ใช้งาน
ใช่ ครับผม
อ่ารถทำมาหากิน
ใช่พี่ อ่ะ
ปักหมุดรอเลย
อ่า ฝากกด subscribe อ่าช่องทาง
อ่า
Facebook YouTube อ่าได้หมด search ได้เลย
อ่ารอเลยเราจะมาจัดโปรดีๆแจ้งไว้ก่อนกระบะตอนเดียว
ครับ
ใครที่หารถทำมาหากินรถใช้งาน
ใช่พี่
เราจะมาอีกคลิปหน้าเร็วๆนี้นะคะทุกคนฝากติดตามด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะเราสองคนนะคะทีมงานร้านรถดีสีคิ้วจะต้องไปแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้ากับโปรดีๆนะคะ
ใช่ครับ อ่า ครับผม ใช่ครับ ครับผม
สาระดีๆแล้วก็สินค้าคุณภาพดีๆที่มานำเสนอให้กับทุกคน
ใช่ครับ อ่า
ได้กันได้ไปใช้งานกันเนาะอ่าสำหรับวันนี้เราสองคนต้องไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
ครับผม ครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย
Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Keep my head up when I act, head up, that's a fact. Never looking back, I'ma keep myself on track. Keep my head up, staying strong, always moving on. Feel I don't belong, tell my thoughts to move along. Push myself to be the best, die with no regrets. Live with every breath, see my message start to
A few moments later. One eternity later.